โป้ มื้อนี้บรรยากาศดีดีค่ะ พาปีโป้ออกมาตากแดดค่ะ ตากแดดมื้อละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ปีโป้ อากาศดีดีแดดร้อนๆนะคะ ตากแดดมื้อละนิดจิตแจ่มใสจ้า นะคะโรคระบาดคน นะคะ แต่สัตว์นี่คือเป็นสัตว์ที่น่าฮักก็คือปีโป้จ้า FC แฟนปีโป้อยู่ใดหมดน้อนี่น้ออย่าลืมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ของปีโป้ <laughs> ปีโป้ อากาศดีๆค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ที่เพชรบูรณ์จ้า อยู่ในสวนจ้า นี่คือปีโป้จ้า หนูน้อยปีโป้จ้า คลายเหงาคลายเครียดได้นะคะโรคโควิด ระบาดหนักหนักค่ะเพชรบูรณ์ค่ะ แต่จังใดก็ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันบุญรักษาพระคุ้มครองให้ห่างจากโรคจากภัยจ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์กับปีโป้ก็เป็นกำลังใจนะคะอัดคลิป <laughs> ภาพน่าฮักน่าฮักนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอานะคะได้เบิ่งคลายเครียด นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะตั้งการ์ดดีๆค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ห่างจากโรคโควิดให้ได้นะคะ คิดว่าสิ่ง เลวร้ายต่างๆ ที่ว่าเฮาเจออยู่ตอนนี้นะคะ ก็คิดว่าเฮาคงจะผ่านไปได้ดี เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์กับหนูน้อย ปีโป้นะคะปีโป้อ่ะปีโป้จ๋าปีโป้อยู่ว่าจังไดปีโป้อ่ะสวัสดีครับ ปีโป้ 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 <laughs> เป็นจังไดเอ่ยอากาศร้อนๆนะคะ ตากแดดมื้อละนิดจิตแจ่มใสค่ะขาเชื้อโรคเชื้อรานะคะ คนเฮาก็ตากแดดมื้อละนิดจิตแจ่มใสค่ะอย่างน้อยๆมื้อละครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะ ตากแดดฆ่าเชื้อโรค ต่างๆที่ว่ามันเกาะอยู่นำเส้นผม เสื้อผ้าหน้าแพรนะคะ สัตว์เลี้ยงก็ถ้าได้เอาออกตากแดดมื้อละนิดก็ห่างจากเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกับน้องหนูน้อยปีโป้ค่ะ มื้อนี้อากาศดีๆแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็เลยเอามาตากแดดให้พี่ให้น้องให้ FC ของปีโป้ได้เบิ่งกันนะคะปีโป้ ปีโป้ว่าจังไดลูกปีโป้ครับ อาหารเต็มน้ำเต็ม น้ำสะอาดสะอาดนี่อาหารอร่อยอร่อย ปีโป้ปีโป้
โตหลายเลยวะ
ปีโป้โตหลายแล้วจ้า ปีโป้ <laughs> คลิปนี้นะคะ อย่าลืมอัพหน้าไลน์สวัสดี
สวัสดีจ้า
FC ปีโป้นะคะ
โอ้โตหลายแล้วเว้ย
<laughs> โตหลายแล้วนะคะอยู่นำกัน
เห็นหลายวันเลยอะป้า
ปีโป้
แม่ยังไม่หาเพื่อนมาให้เลย
ปีโป้อ่ะ มาเร็ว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 ฮะ มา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 โชว์ตัวหน่อยเร็วๆ มือกล้องมานี่มานี่ นู่นอยู่กันเต็มนะคะ มือกล้องแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เฮาอยู่แบบครอบครัวนะคะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาตากแดดมื้อนี้จิตแจ่มใสห่างจากโรคโควิด อยู่ในสวนดีสุดนะคะ ช่วงนี้นะคะ นาโหลดค่ะ นาโหลดค่ะ FC ค่ะ ถามหานะคะ ค่ะ นี่คือนาโหลดนะคะ นาไล่ เงาะ แล้วก็นะโมนะคะ อยู่นำกันจังซี่ แล้วก็ปีโป้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ คือเฮาอยู่ในไฮ่ในสวนห่างจากโรคโควิด แล้วก็ FC บ่ว่าจะอยู่ในต่างประเทศและในประเทศนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูน้อยปีโป้นะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า คลิปนี้กำลังใจซึ่งกันและกัน บุญรักษาพาคุ้มครองไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ